She call me Luda, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda. I got my gun on, yeah, she know I'm.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Sora Studio นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นย้อนวันวาน Free Fire ในแบบหนึ่งปีสองปีก่อนนะครับ แบบช่วงที่แบบว่ายุคพุ่งแบบบุกเบิก เอ้ยยุคเพิ่งแบบบุกเบิกครับอ่าเมื่อกี้พูดผิดครับผมอ่ะก็จะพาไปเล่นนะครับนี่ดูครับ ผมจะพาทุกคนไปเล่นแบบแบบสมัยก่อนนะนี่ดูแรงดูแรงอ่าแรงบอลเลยเป็นไงโอ้โหนี่ดูปืนครับทุกคนนะอ่ะดูปืนดูปืนไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แบบเหลือๆเลยอ่ะ ไม่ใช่เหลือดิ ไม่มีหมดเลยอ่ะ แบบไม่ไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แบบไม่มีนะ เอ้ยไม่ใช่แบบว่า skin ปืนไม่พอนะ แบบไม่มีเลยทุกคนนะ อ่า ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเล่นโหมดจัดอันดับกันนะฮะ ก็แบบไม่รู้ว่าจะมันเล่นแบบไหนก็แบบนี้แล้วกันอ่ะทุกคนได้เมื่อพร้อมแล้วก็ไปเลยครับลุยอ่าครับทุกคนก็มาถึงหน้ารอโหลดเครื่องบินเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นไงโห ผมไม่รู้ว่าจะแบบว่าจะหาแบบให้มันเหมือนสมัยก่อนยังไงทุกคนก็แบบว่ามาเล่นแบบนี้น่าจะเหมือนสมัยก่อนแบบน่าจะแบบเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ทุกคน เพราะว่าผมไม่รู้จะไปหายังไงนะแบบเล่นแบบสมัยก่อนอย่างนั้นเพราะแบบเดี๋ยวนี้ก็มีคนตึงใช่ไหมล่ะอ่าก็แบบมาเล่นอย่างนี้เลยแล้วกันนะหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะครับอ่าเดี๋ยวเราตัดไปหน้าเครื่องบินกันนะทุกคนนะเจอกันครับอ่าครับทุกคนก็มาถึงโหมดในจัดอันดับเอ๊ะมาถึงโหมดจัดอันดับนี้นะครับก็จะเป็นนี่นะครับเป็นโหมดเป็นแบบเมืองใหม่นะทุกคนนะอ่ะเล่นเมืองนี้แล้วกันลงพีคเลยเนี่ยไปง่ายสุดไปเลยก็จะแหลกนิดนึงนะทุกคนนะไม่เป็นไรนะอ่ามีสี่สิบเจ็ดคนนะครับบอกเลยว่าแบบมีมีคนนะมีคนนะไม่ได้แบบมีบอทตลอดนะเอ้ยพี่ไม่กล้ามันมายิงบอทเออก็แบบพี่มาทำคลิปอะก็แบบว่าให้ให้น้องๆดูว่าแบบเป็นสมัยก่อนมันยังไงอะไร <laughs> แบบแนวทางแนวทางนะอ่าผมไม่ได้แบบมาแกล้งบอทรังแกบอทแต่จริงๆไม่ใช่บอททุกคนเขาเรียกว่าอะไรรู้ปะ แรงแกรนทุกคนแรงแกรนอ่าทุกคนเรียกผิดกันตลอดเลยไงนี่แหละบอทบอทจริงๆบอทมันมันไม่ใช่บอทนะทุกคนนะเขาเรียกว่าแรงแกรนอ่าเป็นแรงแกรนทุกคนทุกคนเรียกผิดไปตลอดเลยดูของเป็นไงมีแต่ลูกซองใหม่อยากใช้แบบลูกซองเก่าๆแบบให้มันย้อมวันวานนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะหาปืนแบบเก่าๆนะทุกคนอืมปืนเก่าๆผมว่าน่าจะเป็นพวกสกาฟาร์มาสอะไรอย่างงี้ปะผมว่าน่าจะใช่ปืนนี้ได้ไหม เอ็ม สิบสี่ เนี่ยได้ป่าวะผมอันนี้ผมไม่รู้ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวได้เล่นปืนอื่นแล้วกันอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันอ่าเหลือสี่สิบห้าคนเออมันก็เพิ่งลงมันจะลดอะไรอืมเดี๋ยวเราจะเออโอ้ยคิดคิดนี่ใหม่แน่นอนอันนี้ใหม่แน่นอนนะบอกเลยอ่ามียามียา บึ๊บ เก็บไปก่อนนะทุกคนนะ ไม่มีปืนเลยอ่ะจะไปงานกับใครได้ไหมเนี่ย ยังเลยต้องการแบบปืนปืนเก่าๆอ่ะ ขอปืนเก่าๆหน่อยโหไม่มีอะไรเลยโห ยังหนัก อ่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มบ้านนี้กันนะครับผมว่าน่าจะแบบ น่าจะมีสักปืนที่ผมแบบเล่นได้ โอ้ มีไหมโอ้โห เดี๋ยวข้างล่างค่อยลงมาดูเลยทุกคนนะ วิปืนนี้โอ้โหไม่เอี่ยมบอกเลยไม่เอี่ยมปืนนี้ โอ้โห <laughs> ไม่ทั้งบ้านบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูโอ้โห <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดเวลาขอฟาร์มหาปืนไปนึงนะครับ อ่าทุกคนนี่ครับผมได้แล้วนะสกาครับ บอกเลยเนี่ยเก่าแน่นอนเมื่อกี้ผมเห็นคนข้างล่างนะไป เราจะไปลุยกันเลย เราจะยิงแบบสมัยก่อนสมัยก่อนมีการยิงสองวิธีนะครับมีการยิงแบบไม่เล็ง scope แล้วก็ในการแบบสับ scope สับ scope ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ใครทันสมัยก่อนนี่บอกเลยว่าแบบนี้แม่ง แรงมากทุกคนแบบโดนแป๊บเดียวก็ร่วงนะแบบเนี้ยแบบแบบมันแรงมากอุ้ย เก็บของก่อนนะอ่าปึ๊บปึ๊บมีอะไรบ้าง ผมไม่ไปเก็บนี่เลยทุกคนนะนี่สเปซ ผมว่าแบบน่าจะเก่าปืนนี้ อืม ได้คิวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาคนต่อแล้วนะทุกคนนะ ไปเจอทุกคนมา หนึ่ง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 แรงแกรน แรงแกรนหนึ่งคนนะทุกคนนะ แบบยิงสมัยก่อนอีกแบบหนึ่งทุกคนดู อ่าประมาณนี้นะครับยิงก็แบบว่า <laughs> ยิงแบบว่าเป้าบานเลยนะครับเอ้ยเป้าบานเอ่อ มาถึงเป้าเป้าในเกม เออโอ้โหเวทเลย เออเดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อเอ้ยเจอเจอเจอ แรงแกรน อ้าวแตกแรงแกรนแตกนะทุกคนนะ เอ้ยผมว่าผมเล่นลูกซองยาวเนี่ยคลาสสิกสุดละลูกซองยาว เอ็ม สี่ เนี่ยไหม สกาเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะเดี๋ยวเล่น เอ็ม สี่ บ้างเฮ้ยเสียงใครเปิดประตูขอโทษด้วยนะคนนะถ้าแบบเสียงเปิดประตูมันออกไปนะอ่า จะไปเล่นแบบ นี่เลยซองยาวเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นจุดแดงๆหรือเปล่าเฮ้ยยังไง นั่นไงทุกคนนั่นไงนั่นไง ตายแล้วคนตาย มีมีมีตัว โห เมื่อกี้โชว์ยิงพื้นไปทีไม่ได้ยิงพื้นทุกคนแบบเป็นการสเต็ปหลอกสเต็ปหลอกอ่า ไปหนึ่งทุกคน อืมเอ้ยมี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 ยังไง แตกทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไหมมีไหมเมื่อกี้ไม่ยิงกับใครอ่ะ เฮ้ยเลสโซนไปเลย Danger ชอบจริงเลย Danger ผมบอกให้ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยโดนเดซโซนตายเลยทุกคนเชื่อผมปะ มีนะ ผมมันมันดวงดีแห่งชาติเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมวิ่งฝ่ากลางเลย ผมมาของเก่ง เอ้ยมีมีมี ยิงแบบนี้มั่งนะทุกคนนะอ่าเราจะยิงแบบสองวิธีก็คือการสับสโคปกับการยืนยิงแบบเมื่อกี้นะแบบไม่ใช้เป้าโอ้โห เอ้ยไม่กลัวไม่กลัวเรามันดวงดี เรามันดวงดีอยู่แล้ว ไม่ตายหรอกเชื่อผม เจอเจอทุกคน ตาย อืมเฮ้ยวงฟ้าผมว่ามีคนแน่นอนเลย กระแดนเชอร์เรามันจะแบบว่าดีแบบกันอะไรอย่างเงี้ย อ่าเราจะมาลองวัดดวงกับแดนเชอร์ดูนะทุกคนนะ ผมมันดวงแบบดวงใดเอ้ยข้างหน้ามีมีมีหนึ่งคนนะทุกคนนะ อืมอันนี้นี่นี่เจอละ อุ้ยนี่อันนี้เป็นคนทุกคนนะ อันนี้เป็นคนอันนี้เป็นคน อุ้ย เฮ้ยได้บวกว่ะมา ชึบ ผมไม่มีอุ้ยกระสุนจะหมดทุกคนชิบหายแล้ว ผมต้องถอยก่อนไม่ไหว ผมจะรอให้เขามาแล้วผมจะวิ่งยิงเขา คนนี้เป็นคนนะทุกคนต้องแบบเราจริงมาดังแล้วคนนี้ ผมไม่มีกระสุนด้วยนะ อืม ไม่อยากยิงยังกระสุนหมดแล้ว เฮ้ยตายทุกคนนะ น่าจะไม่เห็นผม มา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  ไม่ใช่ชาร์จผมนะทุกคนนะแต่คนนี้ผมต้องยิงเขานะ ยังไม่รู้นะผมแบบ นี่ไปด่าเลยจะขึ้นป้อมจะขึ้นป้อม อืม มันจะขึ้นมาหาผม ตายทุกคน อุ้ยเขาก็เล่นเก่งนะทุกคนนะ แต่แต่เมื่อกี้ผมแบบไอ้นี่ทันไง ผมมูฟออกจากตรงนั้นได้เขาก็เลยแบบ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยิงผมนะเกือบนะเกือบตายเลยทุกคนนะเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ตายทุกคน เอ้ยผมลืมผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องยิงแบบสับสโคปให้ดูนะเดี๋ยวจะรอกัน หาตัวหาตัวต่อไปอ่ะอืม รถแล้ววะน่ะ โอ้ย นี่นี่นี่สองตะขบทุกคน อ่าสองนู่นมีตัวหนึ่ง นี่สมัยก่อนเขายิงแบบแบบไม่มีสโคปกัน เขายิงแบบไม่มีสโคปกัน เฮ้ย หลัง อ่ะ ปึ๊บ ตายทุกคน เดี๋ยวผมหาอืมเจออีกตัว เห็นไหมทุกคนนั่นน่ะ นอนนะทุกคนนอนนอน เจอนอน ตายทุกคน เหลืออีกเก้าแปดตัวนะถ้าไม่รวมผมนะอ่ะแปดตัวนี้ก็น่าจะ ผมว่าเอ้ยนี่ไง อ่าตายไปหนึ่ง เดี๋ยวผมจะหาคนในหอในกะนั่นไงว่าแล้วต้องเจอ ยิงแบบนี้นี่ โอ้โหกว่าจะตายทุกคนนะ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนู้นตัวหนึ่ง ตายทุกคน เหลืออีก ห้าตัว เฮ้ยเจอหนึ่ง ตายทุกคน เฮ้ยผมว่าผมอันนี้ สับสโคปเยอะเกินไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องยิงแบบนี้มั้ง โดนแน่ งูเลียคิงไงนั้นนั้น โดนแน่นอนแรงแกรน หลบ ฟโอ้โหเป็นไงฟฟฟหนีหนีไป นอนนอนไปแล้วนอนไปแล้วฟาดบับ บับโอ้โหไม่โดนทุกคน เรียบเหรออุ้ยมีกระตุกนิดนึงนะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ดูคลิปจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็แบบเม้นบอกได้นะผมทำให้นะครับอ่า ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน
Only took one look and I was falling. I knew it from the